สวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ ผมดรประสิทธิ์บัวทองนะครับ ตอนนี้ก็มายืนอยู่ที่ในงานนะครับ พิธีมอบเข็มให้กับผู้นำของบริษัทท็อปอัพทัวริสนะครับ ที่เขาเรียกขึ้นตำแหน่งนะครับมีหลายคนเลยครับวันนี้อันนี้เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับรางวัลกันในวันนี้นะครับ ก็นะครับ ท่านที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าวันนี้นะครับ Shop and Pay ของเรานะครับ ก็ได้นำสินค้านะครับ สินค้าเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับอ่า
กุนเชียงปลาไก่
ท่าน อ่านี่อะไรครับเนี่ย
กุนเชียงปลากาย
อ๋อที่ที่ปลากายอ่าโอ้
กุนเชียงกุนเชียง
กุนเชียงปลากาย
อาชิมชิมอร่อยอร่อยอ่ะ
ท่านท่านสามารถเข้าไปซื้อได้ใน Shop and Pay นะครับอ่าซื้อกินซื้อใช้แล้วก็มีเงินปันผลด้วย สุดยอดมากๆเลย
อร่อยมากลองชม
อ่าเดี๋ยวชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม โอ้อ่าสุดยอดเลยครับ อร่อยนุ่มดีครับอ่าอร่อยจริงๆ อย่าลืมนะครับเข้าไปที่ Shop and Pay ของทีทูอานะครับ ซื้อกินซื้อใช้และมีเงินปันผลครับ สุดยอดมากๆเลย นะครับ อ่าก็มีหลายร้านนะครับ หลายร้านที่วันนี้เนี่ย อ่าเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแนวคิดแล้วนะครับ จะซื้อจะกินจะใช้ต้องมีเงินปันผลครับอ่าต้องที่ Shop and Pay เท่านั้นครับ ร้านค้าบนอากาศของคนไทยนะครับ เรามาสร้างชีวิตใหม่กับ ที ทู อาร์ นะครับอ่านะครับอ่าวันนี้ผมเชื่อว่านะครับอ่าหลายคนนะครับที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากการที่ อ่าเมื่อก่อนเราใช้โทรศัพท์ไม่ได้ตังค์นะครับ วันนี้เรามาใช้โทรศัพท์ที่ ร้านค้าบนอากาศของเรานะครับ ทำให้ เรา มีเงินไหลเข้ามาบัญชีด้วยจากการใช้ซิมโทรศัพท์ราคาถูกนะครับท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ให้ประสานไปที่นะครับ คนที่ได้ส่งลิงก์นี้ไปให้ท่านนะครับ ว่า วันนี้สังคมยุคใหม่นะครับ ถ้าเราจะซื้อกินอะไรก็ต้องมีเงินปันผล ถ้าเราจะใช้ซิมโทรศัพท์ก็ต้อง ที ทู อาร์ ครับ ชวนคนมาประหยัดค่าโทรศัพท์และเมียได้เดือนเป็นแสนเดือนเป็นล้านนะครับอ่านี่ตอนนี้ นี่แหละที่บอกว่าโครงการช่วยคนจนให้รวยปลูกต้นคนบนอากาศ วันนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่ามีประชาชนเยอะแยะมากมายนะครับอ่ามาจากหลายที่นะครับอ่าชวนคนกันมาซื้อกินซื้อใช้แล้วก็ได้เงินปันผลด้วย ท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับอ่าทักไลน์คนที่ส่งลิงก์นี้ไปให้ท่านนะครับ แล้วก็คุยกันครับ ว่าใช้โทรศัพท์ราคาถูกและมีเงินปันผลเป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนอย่างไรนะครับ โอเค บ๊ายบาย